ดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม People Playground วันนี้เราก็จะมา เล่นเอ่อพูดไปแล้วนี่ ความจริงแล้วจะเล่นเกมยิงปืน แต่เนื่องจากที่ หลุดไปได้เปลี่ยนเกม ตอนนี้เราจะมาทดสอบเกมนี้กันว่าจะดีสักแค่ไหนจะได้อัดคลิปต่อ ขั้นแรกเหมือนจะมีให้เราเลือกด่านอยู่ จะเลือกเป็นด่านคลาสสิก โอ้ โอ้มีหลายตัวเลย มีตัว ทุกคนคนเดียวมันตาย แต่คนที่มันไม่ตาย เขานั้นยืนได้ เป็นปกติ ธรรมดา เอาไป ส่วนตรงนี้ ไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าตัวนี้คือตัวอะไร ใครรู้ก็สามารถบอกกันได้ แต่ผมสามารถทำให้มันหลังแอ่นแบบนี้ได้ แล้วก็ไร้ประโยชน์เช่นเดียวกัน ตัวนี้ ลักษณะมันติดเชื้อ ก็จะเอาตัวธรรมดามา ก็ไม่มีประโยชน์ ตัวนี้จะข่าวว่าอาจจะเป็นอัปเดตไปหรือเปล่า ก็ไม่ได้ใจ เห็นคนอื่นเขาเล่นมา ตัวนี้จะเป็นมนุษย์แอปเปิล เอาไว้ให้คนกิน แต่สำหรับผมไม่มีประโยชน์ โอ้ มีอาวุธหลากหลายเราเลือกใช้ ว่าผมชอบอาวุธ นี้มากกว่า ดูเป็นทันสมัยดี ว่าผมเปลี่ยนใจปองนะนี่ดีกว่า หอกน้ำแข็งหรือเปล่า ถ้าผมจะได้ผมเคยโยนตรงนี้อยู่ เอิ่ม ขอลองหน่อย ประสิทธิภาพดีมาก ค่อนข้างดี ชอบ สิบเต็มสิบ ต่อไปจะเป็นพวกประเภทปืน ภาษาอังกฤษก็คือกัน มีปืนพก ธรรมดา อันนี้เบอร์อะไรไม่รู้ แต่ก็ธรรมดา อันนี้ ลูกซอง
A quest to rebuild the nameless kingdom.
นี่โฆษณา แต่เมื่อกี้โฆษณาขึ้น ก็มันจะมีให้เรายิงกันด้วยทุกคน เราจะมายิงกันนะ อ่าไม่ใช่ยิง แต่เป็นทิ้ง นี่ก็จะมีปืนกล อันนี้ผมมาเล่นใหม่ๆ ก็ อาจจะ ไม่รู้ระบบเกมมาก หรือแทบไม่รู้เลย ก็จะมีทางด้านของระเบิดก็น่าจะธรรมดา อันนี้ น่าจะเป็นหลอดแก้วหรือหลอดถุงอะไรสักอย่าง ก็จะมีไมโครเวฟ อันนี้มันเครื่องเช็คเอ็กซเรย์ อ๋อมียา เอ๊ะ ผมคิดว่าผมจะต้องใช้กับ หนูทดลอง ขอเลือกเป็นแอปเปิลละกัน ผมจะเอายาเป็นสีแดง ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ ปักเข้าที่หัวใจ ก็ดูปกติดี ไม่มีอะไร แล้วก็ตรงนี้จะมีหมวกแล้วก็ โอเคแค่พวกของตกแต่ง ไร้ประโยชน์ ส่วนตรงนี้ได้ข่าวว่าเป็นการอัปเดตใหม่หรือเปล่า นี่คืออะไรนี่ ไม่แน่ไม่แน่ใจนี่ก็ อันนี้ก็จะเป็นล้อ ใครอยู่ใกล้ก็จะโดนล้อ เอ๊ะโอ้ผมสังเกตทำไมมีปุ่มสตาร์ท อ๋อ มันคือมอเตอร์ไซค์นั่นเอง เออตรงนี้ เหมือนจะเป็น แท่นอะไรสักอย่าง อุ๊ย อ๋อเขาจริงในเทอร์โบอ๋อ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนอยากลองอะไรอย่างหนึ่งทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา ทุกคนควรจะรู้สิท่าว่าผมจะทำอะไร แล้วแบบนี้ล่ะ อืม จะให้มันตั้งอย่างไรนี่ สามสองหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเทคสองมากันเทคสองเทคสอง เทคที่สอง เริ่มได้ ผมจะปล่อยนัดปัดได้ อืม ไม่หา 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 เอา เอาเป็นว่าอย่าสนใจเมื่อกี้นี้ อืม วู้เป็นแท่นยื่น อืมผมว่ามันเหมือนที่ขัดส้วมมากกว่า ที่โดดส้วม ของไร้ประโยชน์ ผมคิดว่าตรงนี้น่าเป็นเรื่องเป็นของตกแต่ง วิ ผมจะเห็นได้สักอย่าง ทุกคนก็คงจะเห็นเหมือนผมนั่นแหละ คนคนนั้นอาจจะต้องชอบ คนคนนั้น อาจจะเป็นคนใดสักคน อ่า นี่ก็จะเป็นคนเต้นะ คนเต้ คนเต้กับแตงโมของเขา แล้วผมจะให้เขากิน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหัวของ คนโขกกับแตงโม นั่นไม่ใช่เลือดแต่นั่นคือน้ำแตงโม อย่าคิดลึก มันไม่ใช่เลือด แต่ว่าคนเต้นั้นชอบกินแตงโมอย่างมาก เอ่อ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าชายคนนี้ยังรอดหรือเปล่า ผมรับกันว่าเขายังรอดอยู่ โอ้ย ได้เวลาปิดคลิปแล้ว สำหรับใครที่อยากจะบอก เทคนิคในการเล่นต่างๆ ก็สามารถบอกได้ใน คอมเมนต์ แล้วก็ ตอนนี้ช่องเพิ่งเปิดใหม่ๆก็อย่าลืม ช่วย subscribe ด้วย เดี๋ยวจะหาเกมมาเล่น กับคนอื่น สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย จะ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 เริ่มขึ้นในสามสองหนึ่ง เออ เออ ไม่ผ่าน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 เล่นอะไร โอเคโอเคไปจริงละ ไป เออเออ